ตกลงสั่งได้ยังเนี่ย
กูยังไม่ถามจะเสือกสั่งอะไร
หิวเนี่ยรอมากินอย่างเดียวเลยเนี่ย
รอมึงก็ไม่มาตั้งแต่เมื่อวานไอ้ควายเอาเป็นเหี้ยอะไรเวลานี้
แล้วผัวยายเหลาไปไหนเนี่ย
หัวกูก็อยู่ไว้รออย่างเดียว มึงเช็คดิอย่าคิดว่าคนอย่างกูนะไม่ทันมึงนะไม่ใช่โง่
ตอนนี้ผัวคนที่เท่าไหร่แล้วนะ
2,000เนี่ย
2,000
ไม่หยุดแม่ง
อ่ะแล้วคนปัจจุบันนี่คนที่เท่าไหร่นะ
นู่นแล้ว 3,500 แล้ว
คนหรืออะไรยังมีเป็นพัน
เอ้าเรื่องของกูความอร่อยเนาะ ความมันจะไปรอมันทำเหี้ยอะไร <laughs> ฝากกดติดตามดูให้หน่อยนะมันช่องอะไรของมึงอ่ะช่องยองออทัวร์ดูให้มันหน่อยเด้อมันจะได้ยอดไลค์เยอะๆ
เออเขาบอกว่า ช่วยดูให้มันหน่อย
ให้ดูให้มันหน่อยมันจะได้ยอดไลค์เยอะๆมันจะได้ตังค์มาทำบุญกับเรา
เอ็ด
คลิปนี้อาจมีเนื้อหาถ้อยคำรุนแรง ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ ร้านปลาเหลาป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ร้านเปิดไหมครับวันนี้
เปิดค่ะ
โอเคครับพอดีอยู่บ้านค่ายจะไปเขาชะเมาครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเด็กยองออนทัวร์นะครับหลังจากที่ ห่างหายจากการ ลงคลิปมาได้ระยะหนึ่งนะครับวันนี้ก็กลับมาแล้วจ้า วันนี้นะครับเรา มาอยู่กันที่อำเภอเขาชะเมานะครับวันนี้เราเดินทางจากอำเภอบ้านค่ายนะครับมาเขาชะเมานะครับก็ ฝนตกตลอดทางเลยนะครับตอนนี้นะครับก็มาหาร้านอาหารนะครับที่เขาตอนนี้นะครับมีช่อง YouTube ดังๆนะครับมาถ่ายกันหลายช่องแล้วนะครับเขาบอกว่าแม่ค้านะครับใจร้ายนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็ไม่รู้นะครับว่าจะรับมือกับแม่ค้าได้หรือเปล่านะครับชื่อว่าร้านยายเหลาใจร้ายนะครับอยู่แถวแถวเขาชะเมานะครับเขาขายอาหารเนี่ยชามละ20 บาทนะครับตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเข้ามาแล้วนะครับช่วย กด Subscribe ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเด็กยองออนทัวร์ด้วยนะครับ นู่นนะครับ นู่นนะครับยายเหลานะครับ ตอนนี้นะครับมาถึงร้านแล้วนะครับ คนไม่กล้าเดินเข้าไปเลยนะครับ
คนก็อุ้ยหลงไหลอู้ตื้อตุ้ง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  อู้ตาย
สวัสดีครับยายเหลาอยู่ไหมครับเนี่ย
มึงจะถามเนี่ยอะไรถ่ายทำไมบ้า เดี๋ยวเราไม่อยู่
เห็นเขาบอกว่ายายเหลาทำอาหารอร่อยก็เลยตามมาจากบ้านค่าย
ตอแหล กูไม่เชื่อมันเลยอีพวกตอแหล
แล้วนี่ยายเหลาอยู่ไหมครับเนี่ย
ไม่อยู่หรอก มึงจะทำไมเขากูเห็นมึงถ่ายทุกวัน
โอ้ยหนูเพิ่งมาถ่ายเองนะเนี่ย
เขาเรียกอะไรนิยายว่าล่ะ
อ๋อต้องเรียกว่าอะไรครับ
นี่มึงจะถามว่าในกระทะนี่เขาเรียกอะไร
มึงมานิ่งมานี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลย
ไอเรื่องไม่ตอแหลนี่เสือกนะ25 บาทครับเมียงหรือเปล่าครับ
รอก่อนตามคิวอีหามาเนี่ยไม่ดูไม่เคยดูคลิปหรือไง
เดี๋ยวกูถาม มึงดูคลิปไหมอีห่า มึงว่าใครเฉลาใส่มึงด่าแม่งหน่อยก็เพอผัดตีธนาคาร
จะเราสิ
แล้วมึงจะโดน คนถ่ายกูแล้วจะปวดใจ อะไร
ป้า
อย่า
มันกลัว เดินมาถึงก็บอกมาถึงอีกลืมหมดเลยไม่รู้จะพูดอะไรนะ
มาถึงไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะ
คิดมาอย่างดีพอมาถึงปั๊บสั่นหมดเลยเขาว่า
มึงจะกลัวกูทำอะไรกูแดกตับมึงนั่นเอง
ปกติก็ไม่น่ากลัวนะเขาบอกว่าป้าเหลาใจดี
ยังมาร้ายยังไม่ออกใจดีอะไร กูไม่พอใจกูไม่ขายให้แดก
โหจานนี้นะครับผัดไทยโอ้โหแล้วมากอย่างนี้จะได้กำไรไหมเนี่ย
มันเรื่องของกูคนมีตังค์ จะขายเท่าไหร่เรื่องกูไม่แดกเรื่องมึง คนมาแดกก็20 บาททำงานธนาคารเงินเดือนเป็นแสนสองแสนหน่อยไหม มาจากจันทร์ มึงอย่าแน่นะมึงบอกงอกกระทั่งเอ้แก้ผ้าไหมกูดูกูจะดูแม่งเดี๋ยวนี้ว่างอกจริงไหมถ้ามึงแน่จริงลองแก้มาดิ มึงแก้ให้กูดูดิ
ตกลงสั่งได้ยังเนี่ย
มึงยังไม่ถามจะเสือกฟังตำตาย
หิวเนี่ยรอมากินอย่างเดียวเลยเนี่ย
รอมึงก็ไม่มาตั้งแต่เมื่อวานเลย มาตอนที่เวลานี้กูไม่ได้มารอมึงง้อขายมึงใน20
แล้วผัวยายเหลาไปไหนเนี่ย
หัวกูก็อยู่ไว้อย่างเดียว มึงแค่จริงอย่าคิดว่าคนอย่างกูโง่นะ
โอ้ยอีเนี่ยพอๆกับป้าเลยจะบอก
ไป
เนี่ย
โอ้ไม่ได้หรอกมาได้เท่าไหร่กูได้วันละพันสองพัน
ผัวหรืออะไรวันละพันสองพัน
ไม่สวยนี่เสือกโง่อีบ้า อย่างเงี้ยไปหาผู้ชายกับกูเนี่ยมึงไม่ได้แดกเลยอีดอกไม่ได้เหยียบขี้แน่ กูเป็นสาวเนี่ยโอ้ยไปกรุงเทพนะมอไซค์ปาดบอกเบรกจึ๊กเบรกจึ๊กนมทิ่มหลังไอ้กูฟาดแม่งข้างทาง
มีนมด้วยเหรอ
ไม่ไอ้มอไซค์นี่ไงหนูบาดบอกโอ้เบรกจึ๊กนมทิ่มหลังทิ่มหลังไอ้สัตว์นี่กูฟาดแม่งข้างทางนี่แหละมึงไม่ต้องเอากูหรอกกูพาไปลงหนังมืดๆจะได้รูปได้ไรมึงไม่ต้องรูปไอ้เหี้ยมึงบอกกู แหมตอนเป็นสาวก็แรงนะ
สาวๆก็แรงก็นา
โอ้ยผู้ชายนี่เก็บเรียบไอ้สัตว์เดี๋ยวทิ้งแม่งเลยไอ้เหี้ย แหมรูปไร้โอ้โหเหี้ยมันบอกกูจะเอาอะไรกูจัดให้ การมีแววแต่สองคนนี้ไม่ผ่าน
ปีหน้าซื้อผมก็ล่ะ
เราตามมาดูของสดๆกันนะครับ
ปวดแอนเน่าไม่รู้จะแดกวะล่ะของกูเก็บไปจากถังขยะ
<laughs>
ทีนี้เราของสดของสด
เออ ของเก็บมาจากถังขยะ
นี่แหละมึงขายสโลแกนเท่อย่างนี้แล้วกูเห็นแม่มึงอยู่ไหนก็มาบ้านค่ายมึงเนี่ย
ใช่จาน20ของไข่ของเน่าๆ
เห็นแม่มึงแดกทั้งประเทศ เนี่ย
เขาตามมาเพราะว่าแม่ค้าสวย
เออพูดอย่างนี้พอถูกหูเลย
เออ
แล้วนี่มึงถ่ายมึงให้กูกี่บาท มาถ่ายหาต้นตีนอะไร ถ่ายไม่ให้ตังค์1 2 3 4 5ได้100เดียวก็ยังดีวะ
<laughs>
แต่เหลาสีนี่เก็บหมดละผัวชาวบ้านอ่ะ
ตอนนี้ผัวคนที่เท่าไหร่แล้วนะ
2,000เลย
2,000
มึงหยุดแม่มา
อ่ะแล้วคนปัจจุบันนี่คนที่เท่าไหร่นะ
นู่นแล้ว 3,500แล้ว
คนหรืออะไรยังมีเป็นพัน
เอ้าหนูสู้ความอร่อยเนาะ ความมันจะไปรอมทำเหี้ยอะไร
เออสั่งอะไรแปลกๆอย่าง
กะเพรากุนเชียง
เอาเลย ทำเลยอย่าไปช้าเสียเวลา นู่นก็โอ่งล้างน้ำน้ำยังไม่ทันอะไรพูดยังไม่ทันจบคำมันมีก๊อกน้ำไหม
<laughs>
นี่ไงล้างมือข้างหน้านี่จะมีโอ่ง
เอาหนูกลัวไหม
ไม่
ตากฝนทำไมล่ะเดี๋ยวก็เปียก
เอากะเพราหมูสับไข่ดาวสองจานจ้า
จะมาแดกข้าวจะมาตะคอกกู
ยายเหล่าจ้าเอาผักกะเพราจ้า
สั่งก่อน
กูกับแม่ค้าพอจะแดกข้าวร้านกูอ่ะ
เอากะเพราหมูสับ
ไม่ใช่ซื้อหมูไหมคะทำไทยประกันกับผมไหมครับกูไม่ใช่
เอากะเพราหมูสับไข่ดาวสองจานจ้า
และยีห้องน้ำมาส่วนตัวแดกอะไรอ่ะ
เอาผัดซีอิ๊วกับกะเพรากุ้ง
อิ๋วกับกะเพรากุ้ง
ใช่แล้วก็กะเพรารวม
บ้านมึง20 บาทแล้วก็สั่งกะเพรากุ้ง
เปิดดูทำไมเดี๋ยว
ว่าผิดทำเหี้ยแล้วมึงอย่าเสือก
มึงกินอะไร
เจ๊เจ๊เจ๊ เอากะเพราเพิ่มอีกหนึ่ง
แอบสั่งเลยเขาบอกว่า
อีดอกต้องกระซิบบอกก็โดนด่า ตอนนี้นะครับก็ได้แล้วนะครับ ข้าวผัด เดี๋ยวเรามาชิมนะ โอ๊ย ร้อน รสชาติก็ได้อยู่เนาะ ก็อร่อยอยู่
โอ้ยหาย
แต่ว่าป้าเหลาอะ
หืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
หนูว่าได้ขึ้นลงของป้าเหลา
ไปเลยไปเลยใกล้ๆยายเหลาอะยายเหลาจ๋า ยายเหลา ยายเหลาจ๋าทิชชู่ไม่มีจ้า
ทิชชู่ไม่มีมึงก็เอาแขนเสื้อไปเช็ด20 บาทเช็ดตั้งแต่
ทิชชู่ไม่มีเอาแขนเสื้อมึงเช็ด
มึงเช็ดมึงเกรงใจกูบ้าง20 บาทต้องหาเอากระดาษเช็ดชู่
อร่อยไหมจ๊ะ
ตายบ้าหน่อยตายเลยลูกสู้ตายแล้วมองผมไม่ต้องสนใจใครพูดไปลอยยังไงก็ได้
อีดอกมาถึงก็โดนด่าเลย
ไปต้องได้อยู่แล้วแหละมึงยังมาหนิมจุ๋มจุ๋มไม่ได้อยู่
อร่อยอยู่นะ อร่อยจริงว่าไม่ได้ โว้ย อันนี้ข้าวผัด
ขายเองว่ะ
เดี๋ยวผมหาที่เกี่ยวอ่ะ
โอ้ย ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไข่ดาวกี่บาทป้าเหลา
10 จาน
อ่ะโรตี
อย่าห้าเต็มกระเพาะพีเลย
ท้องกี่เดือนแล้วเนี่ย
อย่าห้าถ้าเต็มกระเพาะพีเลย
คนบางขายพูดงี้ไง
คนระยองนะคนแก่ชอบพูด
<laughs> เออฝากกดติดตามดูให้หน่อยนะมันช่องอะไรของมึงอ่ะ
ค่ะ
ระยองออทัวร์ดูให้มันหน่อยเด้อมันได้ยอดไลค์เยอะๆ
เออ เขาบอกว่า ช่วยดูให้มันหน่อย
ก็ดูให้มันหน่อยมันจะได้ยอดไลค์เยอะๆมันจะได้ตังค์มาทำบุญกับเรา
สมเพศมัน สมเพศกระเทยตัวเล็กๆ
ตัวยังก็ควายมันพูดตัวเล็กๆดอก
กลับก่อนนะจ๊ะ ถ้าเกิดพูดไม่พอก็ต้องขอโทษป้าเหลาด้วยนะคะ ไปก่อน
อืม